ทีนี้เรากลับมาดูว่าแล้วระบบการกรองของเราตัว strainer เรา กรองดีหรือไม่นะครับเราสามารถที่จะออกแบบในส่วนของ strainer ของเรานะครับใน surface area ที่มันมากขึ้นถ้า surface area ในส่วนของไส้กรองน้อยเท่ากับว่า strainer มีอายุในการกรองน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง1ก็คือตัว strainer จะต้องมี pressure drop ที่เหมาะสม2ก็คือในส่วนของ surface area ของ strainer ก็ต้องมีขนาดที่เหมาะสมทำให้การกรองออกมาได้ประสิทธิภาพตามที่เราต้องการไม่ใช่ว่าใน PID ทางด้านวิศวกรรมกำหนดว่าคุณจะต้องเอา strainer กรองก่อนที่จะเข้าไปในระบบหรือก่อนที่จะเข้าปั๊มเท่านั้นยังไม่พอนะครับเราต้องดูว่า strainer ของเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ดีเหมาะสมตาม process นั้นหรือไม่